행복한 줄로 친구들이 다들 바보래. 사랑 표현 못한 벙어리 한 번도 안 해봐서 어떡해 Honestly 'Cause one, two, three.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to my channel กันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้เป็นคลิปที่บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาเสิร์ฟ Howtomakeup เพื่อนๆกันอีกแล้วนะ ซึ่งลุคในการแต่งหน้าในวันนี้ก็จะเป็นลุคไหนไปไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็คือลุคนี้เลยค่ะทาดาอวดนิดนึงว่าวันนี้มีความแบบว่าแต่ง cool tone นะคะ แต่ว่าจะมีความเป็นโทนแบบชมพู cool tone นะทุกคน ซึ่งลูกหมีว่าลุคนี้สามารถนำไปปรับใช้กันได้เลย เป็นลุคที่แต่งไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีที่แบบมันสวยนะอะสวยไหมล่ะ สวยนะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มี reference ในการแต่งหน้าด้วยนะ ตามไอดอลสาวท่านหนึ่งนะคะ ก็คือแปะรูปเลยปึ้งนี่นะคะสำหรับคาริน่านั่นเองค่ะ ซึ่งลูกหมีว่าเขาเป็นคนที่แบบแต่งหน้า cool tone ได้สวย แล้วก็ดูแบบน่ารักมากๆเลยนะ วันนี้เราก็เลย create ออกมาเป็นลุคนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้นำไปปรับใช้กันได้นั่นเองเนาะซึ่งเป็นยังไงเหมือนไหมก็ถึงว่าไม่เหมือนแต่ว่ามันก็มีความใกล้เคียงได้อยู่นะอะสำหรับ makeup ลุคนี้นะคะ บอกเลยว่าแต่งง่ายเหมือนเดิมค่ะไหนๆเราก็จะแต่งหน้าตามไอดอลสาวท่านหนึ่งแล้วใช่ไหมคะสำหรับ makeup ในวันนี้เราขอเป็นแบบพี่สาวเกาเต็มตัวเลยละกันนะคะ เพราะว่าเครื่องสำอางหลักๆที่เราใช้ในคลิปนี้นะคะ ลูกหมีก็ใช้จากแบรนด์ Muzigaemansion นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินแบรนด์นี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ฮิตมากๆที่เกาหลีนะคะ คือพี่สาวเกาหลีต้องมีนะจ๊ะแล้วก็เอกลักษณ์ของแบรนด์เขานะคะ ก็คือเป็นวีแกนแบรนด์ด้วยนะ แล้วก็ดีไซน์ packaging เอยใดก็คือมีความดูมินิมอลเรียบหรูสวยหรูนะคะ คือหยิบออกมาแล้วรู้สึกว่าฮะนี่เครื่องสำอางใช่ไหมคือแบบดีไซน์มันจึ้งจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็แบบใช้เครื่องสำอางของเขานะคะ create ออกมาได้ตามนี้เลยนะ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้นะคะทางแบรนด์เนี่ยเขาก็มาจัด Pop Up Event ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกหมีก็จะขออนุญาตพาทุกคนไปเยี่ยมชมบรรยากาศงานกันนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับมาแต่งหน้า makeup ลุคนี้กันค่ะอ่ะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัดภาพไปตอนที่อยู่ที่ Pop Up Event นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Pop Up Event ของแบรนด์ Muzigaemansion แล้วนะคะ ซึ่งที่งานนะคะจัดอยู่ที่ร้าน KIS Beauty ค่ะชั้น 2 ที่ Central World นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเครื่องสำอางมีอะไรกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าเมื่อกี้แอบไปเห็นมานิดนึงก็คือจุกมากๆเลยนะ แล้วก็มีกิจกรรมแถมมีโปรโมชั่นในงานด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ อันนี้คือ Sleek Matte Cushion นะคะ ทุกคนจะบอก packaging คือยังไง จึ้งไหมสวยมากๆเลยนะคะ ดูแบบถือแล้วเป็นคนเก๋ท่านหนึ่งนะ อันนี้เขามีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ ที่เขานำมานะ อันนี้ก็จะเป็นสีเบอร์ 19 นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสีที่สว่างที่สุดใช่ไหมลูกหมีว่าลูกหมีน่าจะแบบเบอร์สุดท้ายของสายเกาหรือเปล่า เพราะว่าเราก็แบบสีผิวแบบโทนเหลืองๆนิดนึงเนาะ น่าจะเป็นเบอร์ 25 นะคะ เดี๋ยวมาลองสวอตให้ดูครบทุกสีกันหมีว่าแบบเนื้อเขาน่าจะแบบบางเบาอยู่นะ เพราะเมื่อกี้ลอง tap ๆดูแล้วนะคะ สีเบอร์ 25 เดี๋ยวลองข้างแก้มดูว่าได้ไหม เฮ้ยน่าจะเป็นสีที่พอดีอยู่นะหมีคิดว่าน่าจะเบอร์นี้แหละน่าจะเข้ากับลูกหมีนะคะ สัมผัสแรกที่ปาดนางใช่ปะคือลูกหมีว่าเนื้อบางเบานะคะ เขาบอกว่าเป็นรุ่น matte ใช่ไหมแต่ลูกหมีว่ามันมีความดูไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะคะ คิดว่าน่าจะใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะ เดี๋ยวไปลองให้ดูแบบจริงจังอีกทีขยับมาที่ลิปสติกกันบ้างนะคะ ให้ดู packaging ก่อนยังไงสวยไหมสวยนะลูกหมีว่าแบรนด์เนี้ยคือเขาทำ packaging ได้แบบจึ้งนะ เดี๋ยวให้มาดูเนื้อกันใกล้ๆนะคะ ว่ารุ่นนี้เนื้อเป็นอะไรยังไงนะ อุ้ยเนื้อลูกหมีว่าเนื้อดีเลยมีความฉ่ำ glow นิดนึงนะคะ เป็น feel แบบ tint เนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าติดทนไหมเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะทิ้ง stain ไหมนะคะ มาดู stain กันนะคะ พร้อมไหม Oh my god คือทิ้ง stain ไว้ชัดมากนะคะ สีนี้สวยอะน่าจะโดนตกแล้วไหมนะ สวยมากเลยค่ะ ลูกหมีว่าทิ้ง stain ไว้ถือว่าชัดเลย ใครชอบลิปที่มีความฉ่ำวาวแล้วก็ติดทนรุ่นนี้ลูกหมีว่าตอบโจทย์อยู่นะ ซึ่งเขาก็ออกมาด้วยกันทั้งหมด 8 เฉดสีนะคะ มีให้เลือกหลายโทนสีเลยทั้ง warm tone แล้วก็ cool tone เลยค่ะ แล้วก็นี่นะคะทุกคนคือจะเป็นรุ่นที่ recommend ของทางแบรนด์เขาเลยนะ เป็น Object Liquid นะคะ Soft Matte Lip Stain นั่นเองค่ะ ซึ่ง packaging ก็คือสวยมากเลยป้าดูมีดีไซน์ดูเป็นคนเก๋อีกแล้วนะคะ
นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีเป็นรุ่น Object Water ค่ะ ก็จะเป็นลิปแบบเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นอยู่นะทาไปแล้วไม่ทำให้ริมฝีปากของเราแห้งค่ะ เป็น feel ลิปเนื้อน้ำๆนะคะ มีด้วยกันถึง 8 เฉดสีเลยอันนี้คือทิ้ง stain ไว้ฉ่ำมากเหมือนกัน หรือว่าถ้าใครชอบทาเป็น feel แบบ blend blend เบอร์เบอร์ขอบปากนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย Mood Wear Blur Lipstick ค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยจะช่วยเติมร่องปากได้เนียนสวยมากๆเลยนะคะ มีให้เลือกถึง 8 เฉดสีเลย อันนี้คือ packaging ดูสวยเท่มากๆค่ะ งานไฮไลท์เขาก็มีนะคะ ตัวนี้ Muzigaemansion Fitting Highlighter ค่ะ ซึ่งออกมาด้วยกัน 2 โทนสีนะคะ ก็จะมีสี Fabulous กับสี Gorgeous ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าไฮไลท์คือเนื้อฉ่ำมากนะคะ glitter คือจึ้งเล่นแสงสุดๆ ส่วนน้องคนนี้นะคะ Muzigaemansion Fitting Blush นะคะ packaging น่ารักมาก จะมีความคล้ายๆกับตัวไฮไลท์นะคะ ซึ่งออกมาด้วยกันทั้งหมด 5 เฉดสีค่ะ แต่ละโทนก็คือน่ารักมากๆ จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ภายในงานทั้งหมดตอนนี้นะคะ คือลด 30%ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เขามีกิจกรรมให้เราร่วมด้วยนะคะ ก็คือแต่งหน้าด้วยผลิตภัณฑ์จาก Muzigaemansion ค่ะที่ Pop Up Event ที่นี่นะ แล้วก็โพสต์รูปหรือว่า tag ลงโซเชียลมีเดียค่ะ ก็จะได้รับของขวัญไปเลย 1 ชิ้นก็คือลิปสติกนั่นเองจ้า ก็จะเป็นรุ่น Muzigaemansion Object Liquid นะคะ มีทั้งหมด 20 เฉดสีเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกกันเองเลย แถมเขายังมีของขวัญสุด Exclusive เฉพาะที่ KIS Beauty เท่านั้นด้วยนะคะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยช็อปครบ 400 บาทขึ้นไปค่ะ ก็จะได้รับนี่เลยกิ๊ฟหนีบผม Muzigae นะคะ น่ารักมากๆ หรือถ้าช็อปครบ 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับเป็นกระเป๋าหนัง Muzigae เหมือนกันค่ะ อันนี้เอาไปสะพายเก๋กรุบสุดๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ กันได้ที่งาน Pop Up Event ที่ร้าน KIS Beauty อยู่ที่ Central World ชั้น 2 ได้เลยค่ะ งานมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายนเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมแล้วก็รับลิปสติกฟรีไปด้วยนะ
เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะสำหรับเครื่องสำอางที่เราจะนำมาใช้ทุกคนดูกันในวันนี้บอกเลยว่าแต่ละตัวน่าสนใจมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรที่เพื่อนๆแบบว่าจะโดนตกจากคลิปนี้ไปบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ cushion กันก่อนนะคะ ตัว packaging ก็จะมาแบบนี้นะเป็นกล่องอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือ Muzigae Mansion Sleek Matte Cushion ค่ะ ลูกหมีได้มาเป็นสีเบอร์ N25 นะคะ เดี๋ยวทาให้ดูครึ่งหน้ากันก่อนนะ เวลา tap ตัว cushion ขึ้นมานะคะ ถ้ารู้สึกว่ากลัวมันจะเยอะเกินไปก็นำมา warm ที่ฝาเขาก่อนตรงนี้ก็ได้ค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะคะ แล้วก็ค่อยทาไปที่ผิวของเรา ปึ้งโอ้เนื้อลูกหมีว่าเขาแบบมีความบางเบาอยู่นะคะทุกคน คือรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อ matte นะ แต่ว่าหลังจากที่แบบลูกหมีลองทาไปแล้วลูกหมีรู้สึกว่ามันไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะคะ เห็นความแบบฉ่ำ glow ของมันไหมคะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบ dewy เนาะ มันก็จะแบบ feel กึ่ง matte นิดนึงลูกหมีว่านะ น่าจะใช้ในอากาศเมืองไทยบ้านเราได้เลย แล้วก็แบบให้ finish ผิวที่ดูผิวสวยอยู่เหมือนกันนะคะจึ๊บจึ๊บจึ๊บหมีว่าสีเบอร์ 25 ก็แบบมีความสว่างกว่าผิวลูกหมีประมาณเฉดหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่าทาไปแล้วมันทำให้ผิวดูผ่องขึ้นนะคะ เดี๋ยวทาทั้งหน้าดูแบบโดยรวมก่อนเนาะว่ามันจะลอยไหมนะคะ เรื่องของการปกปิดลูกหมีว่าอันนี้ทาไป layer เดียวก็รู้สึกว่าปกปิดอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตึบขนาดนั้นนะ มีความเห็นงานผิวๆอยู่นะคะ ต่อมามาแต่งตากันนะคะสำหรับวันนี้งานตาเราก็จะเน้นมีความแบบว่า cool tone นิดนึงเนาะ ลูกหมีก็จะใช้โทนสีที่เป็นโทนแบบว่าชมพูอมม่วงละกันนะคะ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราก็จะใช้สีประมาณแบบว่าสีอ่อนๆนะคะ สี base ตาของเราก่อนทาไปทั่วเปลือกตาได้เลยค่ะ ลูกหมีก็จะเลือกสีเป็น feel แบบว่าประมาณนี้นะคะ มีความอมชมพูอมม่วงนิดนึงนี่ค่ะ อันนี้ใช้สีเดิมทาบริเวณหางตาล่างด้วยนะคะ ทาออกมาเลยๆตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอยากได้ลุคที่แบบละมุนละมุนค่ะ เสร็จแล้วจะใช้สีที่เข้มขึ้นมานะคะ ทาชิดโคนขนตาค่ะ วันนี้งานตาคือจะมีความแบบ cool tone จ๋าๆเลยนะ ลูกหมีก็ไม่รู้ว่าจะออกมารอดไหมนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนลองดูมา ถึงแม้ว่าเราจะเป็นสาว warm tone แต่ว่าถ้าเราอยากแต่งก็ไม่มีอะไรมาขวางกั้นเราถูกไหม จริงๆลูกหมีว่าการเรียน personal color จะบอกว่ามันก็แบบทำให้เรารู้แหละว่าเราเป็นแบบ warm tone cool tone เป็นฤดูไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเวลาแบบเลือกเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยก็จะได้เป็นโทนสีที่เรามั่นใจ แต่ว่าจริงๆลูกหมีว่ามันก็แบบไม่ได้ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะคะ จริงๆถ้าเกิดเราวันนี้เราอยากแต่งหน้า feel cool tone หรือว่าแต่งตัวโทนเย็นอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะแบบเป็นสาว warm tone ก็แต่งได้ลูกหมีว่าอยู่ที่ว่าเราแบบว่าสะดวกแบบไหนนะคะเสร็จแล้วนะคะ ลูกหมีจะเลือกโทนสีที่มีความเป็น glitter นิดนึงนะคะ ทาช่วงบริเวณกึ่งกลางตาค่ะ ให้แบบตาเราดู
มีมิติมากขึ้นค่ะ จริงๆ การแต่งหน้าของเราวันนี้นะ ที่เราแบบว่าเลือกแต่ง cool tone เพราะว่าแต่งตามคาริน่านะคะที่เป็นไอดอลเกาหลีใช่ไหมลูกหมีรู้สึกว่าเขาแบบแต่งหน้าลุคโทนออกมาแบบชมพูอมม่วงที่น่ารักอะก็เลยว่าเอออ่ะหยิบมาเป็น reference ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไหม เสร็จแล้วใช้ glitter นะคะทับอีกทีเลยช่วงกึ่งกลางตา แปะๆไปนิดหน่อย นี่ประมาณนี้นะคะ glitter เราก็จะเลือกเป็นโทนแบบอมชมพูนิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วก็กรีดอายไลเนอร์แบบเส้นเล็กๆ ตรงๆ เหมือนเดิมเลยค่ะ งานตาวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งลูกหมีว่ามันก็โอเคนะ แล้วก็ติดขนตาเข้าไปนะคะ ก็ทำให้ลุคดูจึ้งมากขึ้นเนาะ ต่อมาเดี๋ยวมาปัดแก้มกันค่ะ ซึ่งแก้มวันนี้นะลูกหมีจะใช้เป็น blush on ของ Muzigae นะคะ Fitting Blush อันนี้เลยค่ะทุกคน ลูกหมีได้มาด้วยกัน 2 สีนะคะ จะมีเบอร์ 02 สีคินด้ากับสีเบอร์ 04 ค่ะ Vibe นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ ซึ่งจะบอกว่าตอนแรกที่ลูกหมีเห็นที่งานใช่ไหมก็รู้สึกว่าดีไซน์เก๋กรุบมากเลยนะคะ แล้วก็แต่ละสีคือสวยมากๆเลยนะ มีด้วยกันทั้งหมด 6 เฉดสีนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือสีเบอร์ 02 จะออกโทนชมพูนมนมนิดนึงค่ะ ส่วน 04 นะคะ ฝั่งนี้จะออกเป็นโทนส้มพีชค่ะ ซึ่งแบบเป็นโทนสีที่น่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยวลูกหมีจะปัดข้างหนึ่งสีเบอร์ 02 ให้ดู แล้วก็อีกข้างหนึ่งสีเบอร์ 04 นะคะเนื้อ blush เป็นแบบ feel แป้งๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าลูกหมีว่าก็ใช้ง่ายนะ ปัดไปแล้วมันไม่เป็นปื้ดค่ะ ด้วยความที่ลูกหมีว่าเขาน่าจะเหมาะกับในการเติม build layer เอานะคะ แบบเพิ่มสีที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวลองสีเบอร์ 04 กัน สีเบอร์ 04 นะคะ จะออกแบบส้มพีช นี่นะคะให้เทียบสีดูชัดๆอีกทีนะคะ อันนี้สีเบอร์ 02 ค่ะทุกคนสีก็จะประมาณนี้เลยนะ สีแบบน่ารักมากนะ แล้วก็อันนี้สีเบอร์ 04 ค่ะ น่ารักทั้ง 2 สีเลยนะ จริงๆ คือสวยหลายสีมากๆนะคะ แล้วก็ลูกหมีว่าสีเขาปัดง่ายนะคะ คือปัดวนๆก็แบบไม่เป็นปื้ดด้วยนะคะ ทุกคน build layer สีเอาได้ตามใจเลยนะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาปัดไฮไลท์กันนิดนึงนะ ซึ่งไฮไลท์ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีสี Fabulous กับสี Gorgeous เนาะ เดี๋ยวลูกหมีขึ้นสวอตให้ดูนะคะ นี่ลูกหมีได้เป็นสี Fabulous มาค่ะทุกคน เดี๋ยวลองสวอตให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้มันจะมีความแบบสีคล้ายๆเหลือบๆอมชมพูอมม่วงนิดนึงด้วยนะคะ คือเหมาะกับการแต่งในลุค cool tone วันนี้มากๆเลย เห็นไหม ความเหลือบนิดนึง สีสวยมากเลยค่ะ ปึ๊บ ปัดตามบริเวณที่เราอาจจะมีแสงตกกระทบได้เลยค่ะ สันจมูก กระจับปาก หน้าผากนิดหน่อย ถ้าใครรูขุมขนกว้างก็อาจจะแบบว่าปัดนิดเดียวก็พอนะคะ ช่วงโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เป็นการที่ไปทำให้รูขุมขนมันชัดมากขึ้นด้วย มาต่อกันที่งานลิปกันบ้างนะคะ ท้ายสุดสุดท้ายแล้วนะ จะ complete look แล้วค่ะ ซึ่งลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมีจะทาเป็นรุ่น Object Liquid นะคะ ซึ่งหน้าตา packaging เวลามาเป็นกล่องจะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ด้านในนะคะ คือ packaging สวยมากๆเลยนะ ตอนที่ลูกหมีไปเกาหลีเราก็คือไปโดนตกน้องมาเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าชอบเนื้อลิป feel ประมาณนี้อยู่แล้ว เขามีความเป็นแบบมูสมูสกำมะหยี่นิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนที่ลูกหมีไปเกาหลีใช่ไหม คือตอนนั้นนะมันมีแค่ 10 สีค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้องออกมาจุกๆ 20 สีฉ่ำๆเลยนะคะ มีครบทุกโทนไม่ว่าจะเป็น cool tone warm tone หรือเป็นสีโทน beige beige ที่เอาไว้ทากลบขอบปากอะไรอย่างนี้ก็คือมีหมดเลยนะ ตอนที่ลูกหมีไปโซลก็คือจึ้งมาก เดี๋ยวจะแนบสีไว้ให้ดูนะคะ ทั้งหมด 20 สีเผื่อใครแบบว่าดูว่าชอบสีไหนอะไรยังไงกันนะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ลูกหมีจะทาเป็น 19 ก่อนนะคะ เป็น base ปากของเราก่อนก็จะเป็นโทนแบบว่าชมพู beige beige ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะสวอตให้ทุกคนดูก่อนนะ สีสวยมาก เนื้อลิปแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็ทาง่าย เกลี่ยง่ายด้วย ทาชั้นเดียวนะคะ คือกลบสีปากได้แบบมิดมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทาสีเบอร์ 12 นะคะ ทาด้านใน อันนี้จะเป็นโทนที่เข้มขึ้นมาค่ะ จะมีความชมพูอมม่วงๆนิดนึงนะคะ สวย ทาคู่กันคือสวยเลย
My mind 깨어날 수 없는 예쁜 꿈만 같아. 피어나 피어나 난 내게 다가와 babe. 시간이 갈수록 전부 다 시들기 전에 Start of a love boy, You got my heart so.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ makeup look นี้บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมจ๊ะซึ่งลูกหมีบอกเลยว่ามันเป็นโทนสีที่น่ารักมากๆนะคะ ใครอยากลองแต่งหน้า cool tone ดูนะ ก็ลองนำไปปรับใช้กันได้เลยค่ะ ซึ่งดูเป็นชมพูที่ไม่หวานแล้วก็ดูไม่เลี่ยนจนเกินไปสามารถแบบว่าแต่งได้บ่อยๆด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลูกหมีก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนเดิมนะคะ ที่ดูกันจนจบจนถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาทำ how to อะไร หรือว่าจะมาทำคลิปอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีเป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะ แล้วก็ขอคนละ1ไลค์เหมือนเดิมสำหรับกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้เราทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมนะจ๊ะบ๊ายบาย Love you.